กราบสวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบกับไทบ้านนอกอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อวันนี้วันนี้สิพาไปกินชาบูซะแล้วพวกน่ะคำใหญ่ๆเลยพี่น้องจ้ำน้ำจิ้มแซ่บๆเอาเข้าปากง่ำพวนแล้วเป็นจังไดล่ะ เพียมาเบิ่งของนางอันนี้ก็ตอนใหญ่ย่านแต่ผัวได้ลื่นได้อนี่ก็ได้เอาจุ่ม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 แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็จุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มยัดเข้าปากกลับพวนแล้วแซ่บหลายเพิ่นว่าเป็นจังไดพี่น้องเป็นจังได เอานี่อีกจะคำหนึ่งคำใหญ่ๆว่าซั่นเพิ่นว่า พวนแล้วมีแต่แนวแซ่บๆเพิ่นว่าเพิ่นเนี่ยพุ่นแต่ละคำมีแต่คำใหญ่ๆ ตักขึ้นแล้วก็จุ่มแล้วก็จิ้มแล้วก็จิ้มแล้วก็จุ่มแล้วก็บอกคำว่า
ย้านอ้วนก็บ่ต้องกินเด้อ
<laughs> เป็นได้ละย่านอ้วนก็บ่ต้องกินว่าซั่นเอานี่เห็นบ่นี่ จุ่มไข่จิ้มไข่เข้าไปพี่น้องมีแต่คำโอ้เป็นตาแซ่บแฮงหลายเพิ่นว่า พุ่นน่ะเบิ่งหน้าโลดโอ้ยตาสะอ่อนน้ำเล่าหลายอายนี่ กินไปแซ่บไปแล้วมีความสุขหลายพี่มาเบิ่งนางกันนี่บัดนี้ เห็นผัวกินก็กินน้ำละใส่ไข่ก็งามเข้าปากอีกแล้วเด้อบัดนี้นี่แซ่บหลายว่าซั่น กินเข้าไปจักไปเอาอีหยังมาแหน่สารพัดสารเพบ่พอแล้วบัดนี้ย่างไปหาแนวมากินอีกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะจักไปเปิดตู้มากตู้เขาต้องหาแนวอยู่แนวกินมาอีกพุ่นน่ะจักได้อีหยังมาถึงมันสารพัดแนวกินทั้งบาร์บีคิวหมูย่างไก่ย่างเอาป้อนางอันนี้ก็นี่ยาฟ้าวยอกยอกยอกบ่ทันได้ให้กินว่าซั่นพนักงานเพิ่นก็มาเติมน้ำซุปให้น้องพี่น้องเพิ่นนี่มันแห้งเอายอกซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วที่ศูนย์คือใดแล้วล่ะก็บอกเขามา
บ่กินแล้ว บ่กินแล้ว
<laughs> ขนาดว่าบ่กินเราก็เอาเข้าปากเด้อพี่น้องเอ้ย